สวัสดีบัณฑิตและมหาบัณฑิต ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาทุกพื้นที่ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิยมาศ ตันเจริญรัตน์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่ประสบความสำเร็จ สมกับที่ได้ตั้งใจไว้ การเข้ารับปริญญาบัตรในครั้งนี้นำมาสู่ความภาคภูมิใจให้กับตนเอง ครอบครัวและวงตระกูลของท่าน ดิฉันขอให้บัณฑิตใหม่ทุกท่านนำเอาความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษาเล่าเรียน ออกไปใช้ในการทำงานและรับใช้สังคม ขอให้ทุกท่านมีความอดทน ขยัน มานะ และมีความภาคเพียรในการทำงาน หมั่นใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป ในโอกาสนี้ ดิฉันขออวยพรให้บัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จในหน้าที่การงาน พร้อมทั้งสมปรารถนาในสิ่งดีงามตลอดไป